แบบว่าภาพสวยมากแค่นั้นแหละจบรีวิว <laughs> ล้อเล่นนะยัง Raya and the Last Dragon จะเป็นเรื่องราวในอาณาจักรที่ชื่อว่าคูมันตราซึ่งนานมาแล้วมนุษย์และมังกรอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์แต่เมื่อวันหนึ่งเมื่อเหล่าสัตว์ประหลาดสุดชั่วร้ายที่เรียกว่าดรูนได้บุกรุกเข้ามารุกรานอาณาจักรเหล่ามังกรจึงได้เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องมนุษยชาติและมังกรทั้งหมดได้กลายเป็นหินไปเองครับเวลาผ่านไปกว่า500ปีสัตว์ประหลาดพวกนั้นได้กลับมาอีกครั้งจึงกลายเป็นหน้าที่ของรายานักรบหญิงผู้สันโดษคนนี้นี่แหละนางจะต้องตามหามังกรตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ให้เจอและเรียกมาช่วยกำจัดเจ้าพวกดรูนให้หายไปอีกครั้งเรื่องราวการผจญภัยของเธอจึงเริ่มต้นขึ้นจะสนุกสนานแค่ไหนก็ต้องไปดูกันเองแล้วครับกับเรื่องนี้เลยครับรายากับมังกรตัวสุดท้าย แอนิเมชันปี 2021 เนี่ยรายากับมังกรตัวสุดท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวเก่งที่จะได้รับออสการ์เลยนะครับก็เป็นแอนิเมชันที่หลายๆคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะ เพราะว่าเลื่อนหนีโควิดไปรอบนึงแล้วนะครับแล้วก็เหตุผลปัจจัยหลักๆเลยที่คนอยากจะดูกันมากเลยเพราะว่าแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับซึ่งมีประเทศลาวไทยกัมพูชาเวียดนามอะไรประมาณนี้โซนบ้านเรานะทำให้นางเอกของเรื่องนะฮะอย่างรายาเนี่ยเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกจากอาเซียนเลยก็ว่าได้นะทำให้แฟนๆชาวไทยหรือว่าประเทศใกล้ๆบ้านเราเนี่ยตื่นเต้นเป็นพิเศษครับก็คงจะมีกระแสปากต่อปากอยู่ไม่น้อยนะสำหรับการ์ตูนดิสนีย์เรื่องนี้นะแอนิเมชันเรื่องนี้อ่ะทีนี้ดูจบผมรู้สึกยังไงนะครับเอาส่วนที่ชอบก่อนนะฮะหนึ่งเลยแน่นอนละครับว่าจะต้องเป็นงานภาพละฮะเชดโดเลยร้องว่าเชดโดเลยนะฮะไปอีกแล้วครับไปไกลอีกแล้วบอกง่ายๆเลยว่าสวยชิบหายสวยมากๆสวยเว่อร์ๆนะครับดิสนีย์สร้างมาตรฐานงานภาพให้กับวงการภาพยนตร์แอนิเมชันใหม่อีกแล้วซึ่งก็นะมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับดิสนีย์เวลาออกภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องไหนมาเนี่ยมักจะอัพความงามความสวยของภาพอยู่แล้วนะ ปกติก็เป็นค่ายแรกๆนี่แหละที่จะทำให้ค่ายอื่นเนี่ยอัพภาพตามนะฮะเรื่องนี้นี่ไปอีกขั้นแล้วนะฮะรับประกันเลยว่าทุกซีนทุกฉากเนี่ยคนที่ชอบเสพงานภาพเนี่ยจะประทับใจเลยฮะคือมันสวยมากนะนี่ขนาดผมดูโรงปกตินะโรงหนังอ่ะถ้าคนดูโรงหนังที่มีคุณภาพหน่อยเนี่ยจะขนาดไหนนะความคมอะไรอย่างนี้นะตัวละครเนี่ยอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ดีไซน์ก็ไม่ได้แปลกตาอะไรจากการ์ตูนดิสนีย์ที่เราเคยได้ดูแต่ที่ว้าวจริงๆเลยคือพวกเหล่าสภาพแวดล้อมรอบตัวละครนี่แหละครับมิติโคตรว้าวต้นไม้ใบหญ้าก้อนหินรวมไปถึงพวกทรายอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรฟินเลยอะใครจำในเรื่อง Frozen ได้ไหมที่เอลซ่าลงทะเลอะแล้วแบบมิติทะเลมันแบบเหมือนจริงจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะแต่รายามีมากกว่านั้นน่ะคือมันเป็นแบบนั้นทั้งเรื่องนะฮะ <laughs> โอ้โหสุดยอดทำให้แอนิเมชันเรื่องนี้แค่งานภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าใครไปดูนี่ก็คุ้มค่าเลยนะฮะไม่ต้องไปรออย่างอื่นเลยดูภาพนี่ก็รู้สึกว่าแม่งเอ้ยคุ้มค่าตั๋วแล้วอะไรอย่างนี้นะแล้วที่เด็ดเลยเนี่ยคือพวกอาหารอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนักอะแต่พอโผล่มาเนี่ยทำเอาหิวอยากแดกอะเหมือนใครเคยเล่นเกมมั่งที่แบบว่าเขาจะพิถีพิถันแล้วก็เน้นในเรื่องของอาหารที่แบบว่าเหมือนทำให้คนเล่นอยากกินอะอะไรประมาณนั้นอะในเรื่องนี้เหมือนจะเป็นพวกต้มยำเหมือนพวกซุปอะไรนะใสๆแบบโอ้โหน่ากินมากน่าแดก2สำหรับผมเนี่ยก็คงจะเป็นพวกเรื่องตัวละครนะครับที่ดีไซน์แล้วก็ออกแบบ character ออกมาแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์นะในรายาอย่างนางเอกของเราครับรายาที่ดูเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ที่แบบ เรียกได้ว่าสวยผิวเข้มคมๆเข้าตาเลยล่ะเอ้ยนางเอกมาจากไทยเว้ยอะไรอย่างงี้นะสวยนะเพลิดเพลินตานะอย่างเจ้าตุ๊กตุ๊กที่เห็นคนสร้างบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากรถตุ๊กตุ๊กในบ้านเราเลยนะเป็นทั้งคู่หูน้องรายาเป็นทั้งพาหนะให้อะไรเงี้ยดูแบบทำอะไรแบ๊วๆนะครับกิ้งกลุกกลุกกลุกโอ้ยน่ารักเลยยังไม่รวมไปถึงตัวละครอื่นๆนะครับอย่างทองที่ดูโหดแต่ดูใจดีอย่างบุญเด็กน้อยที่อยู่บนเรือขายของอะไรเงี้ยห้าวๆหน่อยอย่างน้อยเด็กน้อยทารกที่เก่งเกินวัยโอ้ยดูแต่ละตัวนี่คือเหมือนเขาก็ช่างออกแบบมานะฮะ character ไม่ซ้ำกันแล้วก็ดูค่อนข้าง ก็มีอะไรเขาเรียกว่าไปด้วยกันได้นะแก๊งนี้นะน่าจดจำแทบจะทุกตัว 3. นอกจากภาพที่สวยแล้วนะที่เขาเอาใจ service กับพวกแฟนๆดิสนีย์อาเซียนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกนะในเรื่องสภาพแวดล้อมเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องแต่งกายหรือสถานที่อยู่อาศัยวังเวิงอาวุธทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยมันให้อารมณ์เหมือนเนี่ยเหมือนบ้านเรามากเลยนะตรงนี้น่าจะถูกใจแฟนๆทั้งชาวไทยแล้วก็แถวประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงกับเรานี่แหละอย่างที่บอกนะแน่นอนครับว่าดิสนีย์ลงทุนทำเอาใจโซนนี้ทั้งทีเนี่ยก็ได้ฟินกันแล้วครับแต่ก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะว่าอันไหนเป็นของประเทศไหนนะเหมือนจับมายำๆกันรวมๆมิตรกันเหมือนกันนะหลายๆอย่างหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้าสมมติดิสนีย์ทำการ์ตูนออกมาในเชิงบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่แหละเรื่องนี้รายาเราก็พอมโนได้ว่า ก็ทำออกมาได้แล้วก็ดีสุดๆจริงๆเว้ยเนาะให้อารมณ์เหมือนแบบเป็นตัวการ์ตูนที่แบบว่าอยู่ในแถวๆโซนบ้านเราอะไรเงี้ยให้โทนแบบมันไม่ใช่การ์ตูนแบบว่าไปทางแบบทางอเมริกาหรือว่าไปทางยุโรปหรือว่าไปทางอเมริกาใต้หรือว่าไปทางอะไรอย่างงู้นนะมันมาทางโซนนี้เลยที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยฟินดีเหมือนกันครับและนี่ก็คือ3ข้อที่ผมรู้สึกชอบนะสำหรับในรายาส่วนเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเฉยๆนะสำหรับรายาน่าจะดีกว่านี้ก็คือในเรื่องของบทเรื่องและก็การเดินเรื่องครับผมอันนี้ผมรู้สึกว่ากลางๆนะยังไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะครับผมว่ารายาเนี่ยเดินเรื่องได้สนุกแต่ไม่สนุกทั้งเรื่องครับบางจังหวะจะรู้สึกว่าตะกุกตะกักจะรู้สึกว่าแปลนๆจะรู้สึกว่า drop ๆหรือรู้สึกว่าน่าเบื่อบ้างนะระหว่างที่ผมดูไปจะแอบๆง่วงๆบ้างก็มีครับเปิดเรื่องมาเนี่ยดูยิ่งใหญ่ชิบหายนะช่วงแรกเนี่ยปูเรื่อง ดูสเกลเรื่องการผจญภัยเนี่ยโอ้โห น่าจะอลังการแล้วก็แบบ มีการผจญภัยที่เข้มข้น มีเผ่านู้นเผ่านั้น มีเผ่านั้นเผ่านี้มาให้ได้รู้จัก อุ้ยเฟี้ยวอะแล้วก็มีซีนแอคชั่นทันทีน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าถูกใจแน่ๆนะ แต่พอดำเนินเรื่องไปเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับ มันจะรู้สึกว่า เหมือนมันสอดแทรกมาด้วยความเป็นดิสนีย์มาแล้วมันไม่ค่อยกลมกล่อมนะ อย่างในเรื่องมุกตลก อย่างในเรื่องของจังหวะแก๊ก จะรู้สึกว่า ตรงนี้เขาพยายามจะให้เป็นแอนิเมชันที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากัน โทนเรื่องของรายาเนี่ยการผจญภัยของนางเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโทนที่น่าจะออกไปในทางจริงจังได้มากกว่านี้ จะทำให้มันดีมาก แต่พอมาเลยรู้สึกว่าเฮ้ย เสียดายว่ะมันจะต้องมีความฮาเข้าไปด้วยเนี่ย ก็เลยการรู้สึกว่าขาดกันเกินนะในเรื่องของมุกตลก ผมบอกเลยว่ารายาเนี่ย เป็นเรื่องที่ผมไม่ขำเลย ผมนิ่งมากเลยอะแล้วจุดที่คิดว่ามันจะเข้มข้น อย่างเช่นการผจญภัยไปเมืองนั้นเมืองนี้ไปตามหาผลึก ผมก็ลืมๆนั่นแหละ นั่นแหละ ตอนแรกคิดว่าจะยากมีอุปสรรคที่ดูแล้วโอ้โหแม่งน่าจะเอาใจช่วยนะ แต่พอไปไปมาๆนี่เหมือนมันดูง่ายไปนิดนึงนะเฮ้ยเรื่องนี้ มาแล้วก็ไปได้เลยนะ เหมือนแบบถ้าจะไปสร้าง live action ในอนาคตไหมผมว่าดิสนีย์ไม่เอาไปสร้างนะ การ์ตูนหลังๆแอนิเมชันหลังๆรู้สึกว่า ผมว่ามันเหมือนไม่อมตะเหมือนเมื่อก่อนเหมือนกันนะครับ เรื่องจะตันๆแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่พอไปดูชื่อผู้กำกับของ แอนิเมชันเรื่องนี้ก็ไม่แปลกใจเหมือนกันนะหนึ่งในผู้กำกับเนี่ยเขาเคยกำกับ2เรื่องนี้ครับ อย่างโมอาน่ากับ Big Hero 6ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าการเดินเรื่องเนี่ยไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่เหมือนกัน แม้ว่า Big Hero 6เนี่ยจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนโดนใจมากๆ แล้วก็น่าจะชอบมากๆใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเฮ้ยผู้กำกับคนนั้นน่ะมาทำเรื่องนี้อ่ะรายาเนี่ยเหมือนแบบจริตผมอาจจะไม่ค่อยโดนกับการเดินเรื่องอะไรประมาณนี้ของผู้กำกับคนนี้หรอกมั้งแม้ว่าเขาจะมีผู้กำกับ2คนนะเรื่องนี้ ส่วนที่ผมไม่ชอบเลยนะบอกเลยว่าคือเรื่องดีไซน์มังกรครับ คือไม่โดนเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้อ่านข่าวมาก่อนนะครับว่าเขาพยายามออกแบบให้เข้ากับบรรยากาศโซนแถวบ้านเราหรือเปล่านะ มันไม่ใช่มังกรยุโรปอ่ะ มันคล้ายๆไปในเชิงพญานาคนะมังกรเรื่องนี้นะ มันดูแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ จะน่ารักไหมก็ไม่น่ารัก ไม่เหมือนมังกรยังไงไม่รู้นะ แล้วยิ่งผมเนี่ยไม่ได้ดูตัวอย่างเลยนะ ผมดูแค่ teaser แรกเท่านั้นที่มันออกแต่รายาเข้าไปอะไรอ่ะผจญภัยจะไปเอาอะไรอ่ะไอ้ผลึกนั่นแหละผมจำไม่ได้มันเรียกผลึกหรือเปล่าไม่ใช่ผลึกอะมันเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละดูแค่ teaser นี้อย่างเดียว แล้วก็มาดูในหนังเลย ได้มาเห็นมังกรครั้งแรกในหนังเลยนี่แหละก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ค่อยโดนยังไงไม่รู้ว่าแปลกๆนะมังกรนะแล้วเป็นมังกรที่เป็นมังกรสายฮาซะอีกนะฮะเจ้าชิซูซิซูเลยทำให้แบบ บางทีมันรู้สึกว่ามังกรตัวนี้มันฮามากเกินไปแล้วฮานี่แหละที่ผมบอกว่าความฮามันไม่เข้ากับโทนเรื่องก็คือมังกรนี่แหละมังกรเนี่ยพยายามฮาแล้วไม่ฮาเว้ยผมรู้สึกว่าผมแป๊กมังกรมากเลยมังกรนี่แหละเป็นส่วนสำคัญที่ผมว่ามุกไม่มาว่ะมังกรนะเพราะว่าเป็นตัวแบบชอบยิงมุกนี่ยังไม่รวมไปถึงในเรื่องของ ตัวโกงนะครับปีศาจร้ายที่ผมว่าดูยังไม่ค่อยถึงนะอย่างดรูนปีศาจที่แบบว่าเป็นตัวหลักในเรื่องเนี่ยที่มาที่ไปน้อยบรรลัยอ่ะเป็นเหมือนแค่ตัวร้ายประกอบนะฮะที่เอามาประดับในเรื่องให้นางเอกกับเหล่าพ้องเพื่อนและมังกรมากำจัดให้ไปบนพ้นซะอย่างนั้นอันนี้ผมก็พูดทั้งข้อดีข้อเสียนะจะพูดให้ชมอย่างเดียวก็ยังไงอยู่นะผมรีวิวเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับรายานะครับสำหรับผมส่วนตัวนะถามว่าผมชอบไหมเนี่ยผมก็ยังชอบอยู่นะชอบแค่ในเรื่องภาพเนี่ยผมก็รู้สึกว่าฟินน้ำแตกนะในเรื่องของภาพเนี่ยคือโอ้โหภาพงามขนาดนี้มันทำให้มันเหนือกว่าแอนิเมชันอื่นๆแม้ว่าบทเดินเรื่องจะยังไม่โดนสำหรับผมเสียดายอ่ะมันน่าจะเดินเรื่องได้ดีกว่านี้ไม่งั้นผมจะให้คะแนนเยอะมากเลยนี่คิดไปถึงถ้าเอาแอนิเมชันในอดีตที่แบบระดับขึ้นหิ้งของดิสนีย์ไม่ต้องไปทำแล้ว live action อ่ะทำออกมาคนด่าเอามารีเมคมาทำเป็นในรูปแบบแอนิเมชันแล้วก็ up scale ภาพให้แบบเป็นแบบมิติที่ดีมากๆอย่างในยุคนี้จะเป็นยังไงนะในเรื่องเก่าๆอ่ะคงแบบจะเป็นอะไรที่ขายได้นะผมว่าไม่แน่นะในอนาคตอาจจะทำนะดิสนีย์นะแล้วก็สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องนี้เนี่ยได้ข้อคิดในเรื่องของการเชื่อใจกันนะเป็นอะไรที่เป็นประเด็นหลักเลยนะการเชื่อใจกันเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการเชื่อใจจริงๆครับให้คะแนนแล้วกันผมให้ไป7คะแนนครับที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะเว้ยที่ตัดไปไม่ได้เลยแต่มันไม่เกี่ยวกับอันนี้นี่ก็คือการ์ตูนสั้นครับแอนิเมชันสั้นนะที่เป็นธรรมเนียมของดิสนีย์ที่จะมีการ์ตูนสั้นเปิดเรื่องนะโอ้โหดีมากครับอันเนี้ยที่เป็นคุณตาคุณยายอ่ะที่เป็นนักเต้นอ่ะที่ชอบเต้นมากในอดีตแล้วแก่ตัวไปหมดไฟในการเต้นอะไรอย่างเงี้ยพอได้กลับเป็นวัยรุ่นโอ้โหเต้นแบบโคตรดีเลยนะทำไมแบบเนี้ยไม่ทำเป็นแอนิเมชันยาวไปเลยนะแม่งผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแน่เลยว่ะ โอเคครับก่อนจะลาจากกันไปผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่ donate มาด้วยนะคลิปนี้นะครับมีคุณกิติภาสบัวสอนนะฮะ10 บาทคุณธนชัยบุญช่วย15 บาทครับผมและก็คุณศิรวิทย์หมัดหวัง5 บาทครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเข้ามานะครับไว้เจอกันใหม่อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอด้วยขอร้องกดกระดิ่งไว้นะไว้เจอกันใหม่กับรีวิวหนังเรื่องหน้าครับ บ๊ายบาย